ดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ ว่ารสชาติของมูซังคิงที่มันอาจจะแบบหล่นมาแล้วมันช้ำนิดนึงนะ เป็นยังไง แกะมาดู ว้าว หืม สวยมาก <laughs> อยากกินมากๆเลยเนี่ย1 เม็ด1 เม็ดแปะไว้ก่อน อันนี้อีกเม็ดเล็กๆ ดีอ่ะ หวานมันมากๆเลย อันนี้เม็ดใหญ่นิดนึงนะ เป็นเม็ดแรกที่ควีนโอเจอที่ผ่าออกมาแล้วมันเป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะ ปกติเม็ดของเขาจะเล็ก นี่ หืม งำงำจะบอกว่าเนื้อเขาเนียนและเขาเหนียวมากเลยอ่ะ ถามว่ารสชาติมันจะคล้ายๆกับทุเรียนอันไหนเนี่ยนะคะ มันก็จะประมาณแบบเป็นชะนีอะค่ะ เพราะว่าชะนีเขาจะมีความหวานแล้วก็มีความมันใช่ไหมความหนืดหนืดเนื้อครีมครีมเหนียวเหนียวเวลากลืนแล้วก็จะแบบว่าฝืดฝืดคอแบบว่านิดนึงนะคะ แต่ความหวานนะคะเขาจะหวานกว่าหมอนทองนะคะ คือเป็นแบบหวานจัดอะถ้าใครเคยกินพวงมณีอะแบบนั้นเลยอะคือมันจะหวานมากแล้วมันก็จะมันมากๆเลย เนื้อเนียนคือหนูชอบ <laughs> เต็มปากมากๆเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ มันเป็นแบบครีมคัสตาร์ดเลยค่ะทุกคน ถ้าใครที่กินหมอนทองแล้วบอกว่าตัวเองอ่ะชอบแบบกรอบนอกนุ่มในนะ ไม่ได้ อันนี้กินไม่ได้ เพราะว่าของเขาเวลากินเขาจะต้องกินให้มันแบบสุกพอดีแล้ว มันถึงจะแบบมีรสชาติหวานนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบหมอนทองกรอบนอกนุ่มในอ่ะ มันจะจืด มันยังสุกไม่เต็มที่ ควีนโอจะชิมเม็ดนี้อีกทีนึงนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมเม็ดเขาลีบนิดเดียวเอง ลีบมากๆ แล้วเนื้อเขาหนานะคะ หนา ดูดนิ้ว <laughs> เหมือนแบบกินคัสตาร์ดเลยค่ะ มันจะติดนิ้วติดอะไร เพราะมันจะแบบนิ่มๆเนาะหนึ่งสอง
อร่อย
ไม่ขมเลย ขอกลืนแป๊บ มันเหนียวอ่ะ คือแบบมันเหนียวติดคอมากๆเลย แต่ว่าอร่อยนะ แล้วก็บอกไม่ถูกอ่ะ คุณโอว่ามันไม่ค่อยขมนะคะ แต่ว่าถ้าทิ้งไว้แบบอีกหลายๆวันมันอาจจะขมก็ได้ เพราะว่ามันสุกเต็มที่แล้วมันใกล้จะปลาร้านะคะ ถ้ายังไงเนี่ยใครที่มีโอกาสได้ชิมมูซังคิง ก็ลองดูนะคะ เปิดใจให้เขานิดนึงต่อให้เขาจะเป็นพันธุ์มาเลก็ตามอะค่ะ แต่ว่าที่เมืองไทยก็เริ่มปลูกแล้วนะคะ ปลูกกันเยอะด้วย แต่ว่าผลผลิตยังไม่ได้เยอะมาก ยังไม่ได้มากพอที่เราจะทำส่งออกได้ ใครที่กำลังจะปลูกก็เป็นพันธุ์ที่ตลาดต้องการมากๆเลยค่ะควีนโอมาชิมให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยคนเดียวเลย เนี่ยหมดเลย แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ยังไงก็ฝากติดตาม ควีนโอ๋ Queen of Fruits ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ติดเต็มปากเต็มฟันเต็ม <laughs> ยิ้มไม่กล้ายิ้มเลยอะค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย